สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาอัปเดต ผักบวบนะคะ ขออภัยต้นบวบนะคะ ที่ได้หยอดเมล็ดไปนะ รู้สึกว่า เขาจะงอกให้เราทุกเมล็ดเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ แต่ก็เว้นระยะประมาณนี้นะคะ อันนี้แม้ว่ายังไม่แตกใบมาแต่ว่าก็เห็นชัดแล้วเนาะว่าเขางอกมานะคะ โห บวบงอกให้เราแล้วค่ะ นี่นะคะ ทุกคนดูสิคะ ต่ายถ่ายให้ดูตั้งแต่แบบอย่างนี้เลยนะ นี่ ตั้งแต่เขาเริ่มงอกเลยนะคะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ นี่ตัวนี้ยังเกาะเมล็ดอยู่เลยนะคะ เมล็ดยังไม่หลุดเลยนะ เป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่เดี๋ยวเขาก็จะสลัดตัวเคลือบนี้ออก เดี๋ยวใบเขาก็จะเจริญเติบโตออกมานี่ค่ะ นี่เป็นลักษณะนี้เลยเนาะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่าบวบที่ต่ายหยอดเมล็ดไปนะคะ ตอนหยอดเนี่ยต่ายก็ถ่ายคลิปให้กับเพื่อนๆได้ดูกันแล้วเนาะ ว่าต่ายทำอย่างไรหยอดอย่างไรนะคะ อันนี้เนี่ยตั้งแต่ขั้นตอนของการงอกเริ่มงอกต้นกล้าแบบนี้ต่ายก็บำรุงนะไม่ใช่ว่าไม่บำรุงนะคะ ก็คือจะบำรุงเขาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องไว้ก่อน ตั้งไว้แบบนี้ ต่ายจะรดราดบำรุงเขาเลยนะคะ เริ่มต้นถ้าเราจะบำรุงต้นกล้าแบบเล็กๆแบบนี้ต้นกล้าที่เพิ่งงอกแบบนี้นะคะ เราต้องใช้สูตรแบบอ่อนโยนมากๆเลยค่ะทุกคน วันนี้ต่ายก็จะเลือกใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะ นี่ขวดนี้ก็คือ EM ค่ะทุกคนต่ายจะใช้เป็น EM แล้วก็ นี่ ฮอร์โมนไข่นะคะ2ตัวนี้เลยนะคะ ที่จะราดรดบำรุงต้นกล้าตั้งแต่ที่เขาเพิ่งเริ่มแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าปริมาณที่ใช้เนี่ยต่ายจะไม่ได้ใช้เยอะนะ จะใช้แบบอ่อนโยนนะคะ ก็คือจะใช้ปริมาณนิดหน่อยนะคะ ทุกคนอ่ะต่ายเตรียมน้ำนะคะ ไว้ในบัวรดน้ำและเดี๋ยวขออนุญาตเปิดสายยางน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ใส่ฮอร์โมนไข่ลงไปเลยนะคะ สองฝาไม่ได้มากมายนะทุกคนนิดหน่อย EM ประมาณนี้ เต็มพอดีค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะ นำไปราดรดเลยนะคะทุกคน นี่ต้นกล้าของเราเพิ่งงอกนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะไม่บำรุงนะ แต่จะบำรุงตั้งแต่ขั้นตอนเริ่มต้นอย่างนี้เลยนะ ก็ราดรดไปเลยค่ะ หมดแล้วค่ะทุกคนก็จะใช้น้ำประมาณ1บัวรดน้ำพอดีนะคะที่ต่ายราดรดไปเนาะนี่แหละค่ะก็คือต้นกล้าต้นบวบเล็กๆนะคะเราก็เริ่มบำรุงเขาเลยและต่ายก็จะบำรุงเขาแบบนี้ทุกสัปดาห์ตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยนะเพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นได้ว่าต่ายเคยถ่ายคลิปก่อนหน้านี้แล้วว่าบวบเนี่ยออกลูกดกมากๆนะคะก็จะบำรุงเขาแบบนี้สัปดาห์ละครั้งสัปดาห์ละครั้งตั้งแต่ที่เขาเริ่มแตกใบออกมาเลยค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่ปลูกบวบถั่วฝักยาวหรือพืชอื่นๆนะคะก็ลองทำตามดูนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ